สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวกับวารุณีเนาะ โอ้ยตายเฮีย วารุณีมี ซีนเขาเอิ้นอิหยังเกาะ ซีนหลอดนะทุกคน ซีนหลอดซีนหลอด ซีนหลอด โอ้ยมันตอนใหญ่ ใหญ่ ซีนหลอดแซ่บแซ่บทุกคนซีนหลอด ซีนหลอดแซ่บแซ่บแซ่บตอนก็ใหญ่แซ่บก็แซ่บ อืม อืม ข้าวเหนียวพร้อมนะ มาเลยค่ะซีนหลอดกับข้าวเหนียว แล้วตัวนี้ก็จะบ่มีแขวนะจักหน่อยเนาะมันก็เลยต้องยำยากๆ จำแจ่วค่ะ จำแจ่วแซ่บแซ่บ น่ะ อื้อหือแซ่บ ซีนหลอดซีนหลอด อืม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 
ชิมได้แล้วจ้าบ่เสียเงินจ้า
อืมแซ่บทุกคน อืมตำไม่ข้าวเหนียวอืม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  ต้องทำบ่อยๆอะแม่นบ่ค่ะ ซีนหลอด โอ้ย มีแห้งหลอด เอาเป็นแห้งๆ เหนียวๆอะค่ะ ซีนหลอดเนาะ เอาซีนไปตากแห้งมันก็สิเหนียวๆ หยับเจียเข้มๆนะจักหน่อยกินกับข้าวเหนียว พอดีค่ะเข้ากัน นัวไปนำกัน นี่เอามาบีบๆๆให้คำใหญ่ๆค่ะ อืม จากเกลือค่ะ ยำบ่ได้